สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เสร็จ ธุระเดินไปเดินมาเช้าหน่อย เพราะว่าของไม่ได้เตรียมไกล ปกติจะเอาหลบฝนไว้ ในกระต๊อบโน่น เมื่อวานนี้เอาไว้ที่ระเบียงนี่เองก็เลยไม่ต้องย้ายไกล สัมภาระเยอะค่ะ ทั้งยาทั้งน้ำทั้ง ชากาแฟปลั๊กพ่วง เก้าอี้หลายตัว นี่ ข้างบนนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าบ้านข้างบนนี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเช้านี้ก็วันนี้ก็จะทำตรงนี้ ทำด้านล่างนี้ ข้างกำแพงนี้ แถวนี้ <laughs> โซนนี้ <laughs> เมื่อคืนนี่มีรถ มานอนนี่คืน เขาเอารถเขาทิ้งไว้นี่แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ลูกชาย ไม่รู้ไปนอนที่ไหน <laughs> เพื่อนของลูกชาย <laughs> มีลูกคนเดียวเหมือนกับมีลูกเป็นโหล มีลูกสองคน แต่คนนั้นเขามีครอบครัวไปแล้ว แต่คนนี้ยังเป็นหนุ่มอยู่เพิ่งจบ เพื่อนเขาเป็นฝูงฝูง หลายสถาบันค่ะ <laughs> ตั้งแต่ประถมตั้งแต่ม.ต้นม.ปลาย มหาลัย ครับลูก น้ำลดลงไปหน่อย ก็ดีละ ท่วมไผ่มากไปหรือว่าไผ่เขาชอบก็ไม่รู้นะ คิดว่านะ คิดว่าไผ่เขา ไม่กลัวน้ำนะ นี่ก็โอ้โห น้ำขึ้นสูง นี่ก็ต้องได้ซ่อม ดูก็เหมือนยังเขียวอยู่ ดูก็เหมือนจะแห้ง กิ่งที่ทาบไว้ ออกรากหรือยัง เอ่ยยัง <laughs> ต้นนี้สงสัยไม่รอดค่ะเพื่อนๆ หรือว่าไงเนี่ย ทำไมเนี่ย ได้ซ่อมอีกแล้วมั้ง ขึ้นมาไข่อีก ทางหน้าร้านมันก็ติดมั่งละ นี่อันตรายนะคะเนี่ย โดนเท้าบาดเอา บาดทะยักนะ <laughs> อ้าว มีฝนปรอยๆ เม็ดเล็กๆ หนูนิน <laughs> หนูนินทำอะไร <laughs> เหมือน เมื่อคืนนี้นอนเต็มอิ่มเลยค่ะ คืนไหนถ้าลูกกลับมาพร้อมเพื่อนก็ตกใจตื่นก็มึนๆหน่อย เมื่อคืนนี้ไม่มีใครมา <laughs> บางทีก็เพื่อนไม่มาหรอก ตกใจลูกเอง ทุบน้ำแข็งมั่งอะไรมั่ง ต้องสอนวิธีให้เขาทุบน้ำแข็ง บอกเอาผ้าขนหนูห่อห่อแล้วก็เอาสากเนี่ย สากไม้เนี่ย หรือว่าเอาค้อนที่ทุบเนื้อสเต็กอะค่ะ ทุบก็ได้ ไม่ต้องเอาทุบกับโต๊ะ แม่ตกใจ อ้าว หนูกินไผ่ หนูกินใบไผ่ด้วยเหรอคะ จ้า ว่าจะไปซื้อ ขอซื้อหัวพุทธรักษาสีเหลืองเขา ยังไม่ได้ไปเลย ช่วงเดือนก่อนนี่ ให้น้องลงทุนร้านอาหาร <laughs> เดือนนี้ก็ต้องให้อีกแหละ <laughs> สู้ๆ เนาะ <laughs> โตละ <laughs> แก่ละ <laughs> วันนี้ก็เก็บ เช้านี้เก็บลูกอินจันทร์ ไปละ <laughs> ก้มๆเงยๆก็บริหารร่างกายออกกำลังกายไป โอเคนะคะเพื่อนๆ เช้านี้ เดี๋ยวเราก็จะลุยแล้วค่ะ ดื่มกาแฟเดี๋ยว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ